นี่คือบ้านของเรา
อ่ะตบมือเพื่อน โอเค คนต่อไป โอ้วันนี้วาดอะไรคุณครูกับเพื่อนๆดูนะ ว้าว
นี่คือบ้านของฉัน และน้ำลำคลองใสสะอาด แล้วก็มีปลาหลาย ๆ ตัวค่ะ มั่วเปล่า สวยอย่างนี้จริงดิ ไม่เคยเห็นพาเราไปที่บ้านเลย
ครูเชื่อว่าสักวันน้ำจะได้เห็นในสิ่งที่น้ำวาดไว้นะ
แม่หนูออกไปเดินเล่นนะ เดี๋ยวมาแป๊บนึง
จ้าลูก
ไม่เจอกันตั้งนาน
โอ
เป็นไง้บ้างคะ
ย สบายดี
คิดถึงครูจังเลยค่ะ
อื มเหมือนกัน
เอครูคะ ที่ดูแปลกหูแปลกตาไปเยอะเลยนะคะ
อืมใช่ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ครูยังพอมีเวลายังไม่ได้เข้าสอนตอนนี้เดี๋ยวครูจะพาเราไปเดินเล่นดูทั่วๆดีไหม
ไปค่ะ
อุ้ยไปไปไป
แถวนี้ดูดีจังเลยนะคะครู
ใช่เขาพัฒนามาขึ้นเยอะเลยอุ้ยนี่กูรูมาเองสวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะไปทำบุญเหรอ
จ้าวันนี้วันพระพอดีเลยก็เลยว่าจะไปทำบุญไปไหนกันมาล่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ลูกศิษย์หนูน้องน้ำจำได้ไหม
ฮะ จริงเหรอน้องน้ำอะนะไม่ได้เจอตั้งนานไปอยู่ไหนมาลูก
หนูได้ทุนไปเรียนต่างประเทศมาค่ะใช่
เอาเหรอเก่งจังเลยเนาะอืม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อืม
อาหน่องคะ ภาพพวกเนี้ยสวยจังเลยนะคะ
จ้าภาพพวกนี้เป็นเรื่องราวที่เล่าถึงชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านตามแนวคลองตั้งแต่อดีตเพื่อน้อมระลึกถึงพระมหากษัตริย์ไทยที่ทรงสร้างและพัฒนาคลองมาจนทุกวันนี้ น้องน้ำจำได้แต่ภาพคลองที่เน่าเหม็นใช่ไหมเห็นคนติดยาขยะลอยแต่ตอนนี้เปลี่ยนไปเพราะมีหน่วยงานต่างๆเข้ามาช่วยทำให้คลองมันดีขึ้นมากเลยนะ จนวันนี้น้ำสะอาดขึ้นไม่เน่าเหม็นเหมือนเดิม อ๋อปีที่แล้วเนี่ยได้จัดงานลอยกระทงกันใหญ่โตเลย คนนี่แห่กันมาเพียบ อาว่าถ้าน้ำอยู่อ่ะต้องเป็นตัวเต็งนางนพมาศแน่ๆเลย ทีนี้พอมันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น แล้วคนก็มีความสุขมากขึ้น เหมือนชื่อเลยค่ะ เปรมประชากรอ๋ออามีเพื่อนต่างชาติมาเที่ยวเขายังชมเลยว่าเมืองไทยอ่ะเจริญ แล้วก็สวยกว่าที่คิดไว้เยอะเลย ยังถามกลับไปเลยว่าสวยสู้บ้านเขาได้หรือเปล่า และเดี๋ยวนี้นะ เดินทางก็สะดวกมาก ทันสมัยด้วย ขึ้นรถต่อเรือ มีรถไฟฟ้าไปถึงสนามบิน มันเชื่อมกันไปได้หมดเลยนะ
หนูเพิ่งกลับมาจากสนามบินดอนเมืองเลยค่ะ
อ้าวเหรอเป็นไงสะดวกดีไหม
นี่สะดวกแล้วก็เจริญมากค่ะ
โอเคโอเคไงไม่กวนแล้วให้พี่หน่องไปทำบุญ
จ้า จ้าไปทำบุญก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 รู้ไหมเนี่ยรุ่นพี่นะ
อุ้ยสวยจังเลย
อืม <laughs> ครูคะเดี๋ยวนี้ยังมีน้ำท่วมอยู่ไหมคะ
โอ้ยเนี่ยเด็กๆกำลังทำเรื่องนี้อยู่พอดีเลย วิภาวดีเนี่ยตอนปีห้าสี่กับตอนปีหกศูนย์น่ะน้ำท่วมหนักมาก
อุ้ยครูอันเนี้ยตอนนั้นน้ำท่วมหนักๆที่หนูไม่ได้มาโรงเรียนสองสามเดือนเลยใช่ปะ
ๆอ่าใช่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 
เมื่อก่อนนะฝนตกน้ำท่วมทีเนี่ยลำบากมากแจวเรือกันบนถนนเลยเนาะครูเนี่ยแทบจะซื้อเรือมาติดบ้านไว้เลยละน้ำท่วมสูงสุดๆน่าจะแบบ
ท่วมประมาณแบบมิดชั้นหนึ่งเลยมั้ง
แล้วพอน้ำท่วมหนักได้ไม่นานก็เหมือนมีทางการมาช่วยปรับปรุงมันก็ดีขึ้นเยอะเลยล่ะน้ำก็เลยไม่ท่วมแล้วจ้ะ
จริงเหรอคะครู
อืมเท่าที่ครูรู้มาน่ะนะเขาก็มีการเอาเทคโนโลยีใหม่ๆมาช่วยแก้ปัญหาทีเนี้ยน้ำมันก็เลยระบายได้เร็วเลยล่ะ
แต่ของสวยขึ้นเยอะเลยนะคะ
ใช่สะอาดมากลองดูสิพี่นาสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
ดอกไม้สวยจังเลยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่ออน
สวัสดีค่ะ อุ๊ยน้องน้ำหรือเปล่าคะเนี่ย
อุ้ยแป๊บเดียวจำหนูไม่ได้แล้วเหรอ
โตเป็นสาวแล้วสวยมากเลย
เออพี่เดี๋ยวนี้ในชุมชนของเราอ่ะมันดูเหมือนขยะน้อยลงมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ช่วงเนี้ยก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลย
อุ้ยพี่ออนเมื่อก่อนอ่ะหนูเห็นเขาทิ้งแบบเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะเมื่อก่อนอ่ะมีอะไรอ่ะเราก็ทิ้งลงคลองหมดเลยจ้ะ
โซฟาใช่ไหมพี่
ใช่ทั้งโซฟาที่นอนเผลอๆข้างบ้านพี่อ่ะแอบเอามอไซค์มาทิ้งลงคลองหรือเปล่าก็ไม่รู้เลย
แล้วดีขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ก็ตั้งแต่มีโครงการเข้ามาพัฒนาชุมชนไม่ว่าจะเป็นในคลองหรือจะเป็นการคัดแยกขยะ พูดถึงขยะเนี่ยพี่ก็เคยดูสารคดีพวกคลองย่านเมืองเก่าอะเนาะเทียบกับตอนเนี้ยเห็นได้ชัดเลยว่าเดี๋ยวนี้มันสวยงามขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลยมีเรือไฟฟ้ารับส่งคนแถวนั้นด้วยแล้วก็มีการสร้างระบบบำบัดน้ำเสียกับพวกระบบความปลอดภัยทางน้ำอะไรเนี่ยแหละเป็นต้นแบบให้กับโครงการอื่นๆในอนาคตด้วยนะ น้องน้ำอ่ะลองเดินไปสำรวจดูนะไม่ได้มาตั้งนาน
เดี๋ยวพาเดินไปดูตรงนู้นดีกว่า โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันค่ะ
เดี๋ยวเจอกันนะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ร้อนนะคะครู
อ่าเดี๋ยวครูเลี้ยงไอติมเลยนี่
ขอบคุณค่ะครู
ครูสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีจ้า
เฮ้ย
เฮ้ยน้ำนี่
แจ็คปะ
เออ เออไม่ได้เจอกันนานเลยอะ
เป็นไงบ้างอะ
โอ้ช่วงนี้ก็นั่นแหละเรื่อย
เฮ้ย firm ขึ้นนะ
ขอเมาส์มอย ได้ข่าวว่าเขาเป็นโฟร์แมนนะตอนเนี้ย
โอ
ๆนี่ฉันเพิ่งกลับมาจากแถวกาญเลยนะ
้
นี่ผมโชคดีมากเลยนะครู
ผมได้ไปทำโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งมาเนี่ยเป็นโครงการที่ช่วยแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำในหลายๆจังหวัดหลายๆหน่วยงานก็เลยร่วมมือกันใช้พวกเทคโนโลยีสมัยใหม่ในการขุดเจาะหาน้ำบาดาลในระดับลึก เพื่อให้คนในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีน้ำใช้ไปตลอดทั้งปี เจ๋งไหม
พูดถึงความแห้งแล้งแล้วนะครูนึกถึงหุบกระพงเลยไม่รู้ว่าพวกเธอเคยได้ยินกันมาบ้างไหม
ใช่ที่เออ
ชะอำ
อ่าใช่
อ่า ใช่ใช่
เพราะเคยไปอ่านเจอมาว่าแถวนั้นนะนะขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้ล่าสุดก็ได้มีโอกาสไปที่นั่นมาโหอุตส่าห์เตรียมน้ำเตรียมท่าไปกินกันเต็มคันรถเลยนะที่ไหนได้น้ำท่าเขาไม่ได้กันดารเหมือนแต่ก่อนแล้วนะจ๊ะ กลายเป็นเราเนี่ยไม่อัปเดตไปซะงั้นตอนเนี้ยคนแถวนั้นชีวิตดีขึ้นกันเยอะเลย เนี่ยจริงๆยังมีอีกหลายที่เลยนะที่เจริญขึ้นเหมือนหุบกระพงน่ะ พูดไปก็คงเล่ากันอีกยาวสามวันเจ็ดวันก็คงไม่จบละจ้า
ดีจังเลยนะครับ อุ้ยเดี๋ยวผมต้องไป cardio ต่อแล้วอะครูสวัสดีครับ
ไปแล้วเหรอไว้เจอกัน
ใช่ เจอกัน ลองอ้วนนะกี่ติมอะ
น้ำได้เวลาที่ครูจะต้องไปสอนแล้วแหละ เฮ้ยแล้วเดี๋ยวไปไหนต่อเนี่ย
เดี๋ยวหนูกลับบ้านค่ะวันนี้มีความสุขมากเลย
โอเคไว้เดี๋ยวไงไว้นัดกันเนาะ
ได้ค่ะครู
ไว้เจอกันไว้เจอกัน
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
อาจเป็นเรื่องบังเอิญ กับการเห็นภาพอนาคตของเด็กคนหนึ่ง
พาเราไปที่บ้านเลย
ที่เคยใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก แต่เป็นความตั้งพระราชหฤทัยอย่างแท้จริง ที่ทอดพระเนตรเห็นความฝัน และทรงสร้างความสุข ให้กลับคืนมาสู่ประชาชนของพระองค์
พระองค์ทรงเห็น